อลิซาเบธเรารักคุณนะครับอลิซาเบธ
ผู้คนต่างก็ถามหาแต่อะไรที่สดใหม่ เราห้ามไม่ได้ พอ50มันก็ หย่อนไปหมด
คุณเคยนึกฝัน ถึงตัวเองในแบบที่ดีกว่าไหม อ่อนวัยกว่า งดงามกว่า และสมบูรณ์แบบ เพียงแค่คุณฉีดหนึ่งครั้ง จะแยก DNA ของคุณ ปลดปล่อยตัวตนที่ยอดเยี่ยมของคุณออกมา มันคือ สารสลับร่าง
ฉัน ซู
เราจ้างคุณ
มาเต้นกัน
ต้องจัดความสมดุล7 วันต่อหนึ่งร่าง ยังมีอีกเรื่องที่คุณไม่ควรลืมเด็ดขาด คุณ คือคนเดียวกัน คุณหนีจากตัวเองไม่ได้
คือฉันเผลอใช้สารสลับร่างเกินไปนิดหน่อย
ฉันคุมมันไม่ไหวแล้ว
อยากจะหยุดไหมล่ะ อยากจะหยุดไหมอยากจะหยุดไหมอยากจะหยุดไหม
ไม่เป็นไร ฉันโอเคดี
แกต้องควบคุมตัวเองบ้างสิวะ อีแก รัด หน้าเหี่ยว
ผู้คนจะต้องชอบแน่ๆ